ฉันรู้ว่าหลังจากนี้ ผู้ติดเชื้อจะเพิ่มจำนวนขึ้นมาฉันไม่กล้าจะคิดว่าเพิ่มขึ้นขนาดไหน วัคซีนนั้นก็ดูเหมือนอยู่ไกล และไม่รู้ว่าเมื่อไรจะได้ฉีดฉันไม่รู้และไม่เคยแน่ใจว่าได้ฉีดวันใด ฉันพูดได้เพียงแค่ตอนนี้วัคซีน สำคัญเหนือสิ่งใด วัคซีนคือสิ่งสำคัญที่ทำให้คนไทยรอดตาย สิ่งอื่นนอกจากนั้นไม่ต้องไปพูดถึงบอกได้แค่นี้ บอกได้ทั้งหมดหัวใจที่มีให้วัคซีนรีบเข้ามา เพื่อให้คนไทยนั้นได้รอดตาย เรื่องที่อยากจะรู้นะตอนนี้แล้วคนไทยจะได้อุ่นใจ พวกเราจะได้ฉีดวัคซีนครบกันเมื่อใด สุดท้ายอย่าให้มันเป็นเหมือนความฝันเพราะไม่มีใครที่อยากจะตายทุกคนมีครอบครัวที่เขารักดังดวงใจ ฉันพูดได้แค่ตอนนี้วัคซีน สำคัญเหนือสิ่งใด วัคซีนคือสิ่งสำคัญที่ทำให้คนไทยรอดตาย สิ่งอื่นนอกจากนั้นไม่ต้องไปพูดถึง บอกได้แค่นี้ บอกได้ทั้งหมดหัวใจที่มีให้วัคซีนรีบเข้ามา เพื่อให้คนไทยนั้นได้รอดตาย ฉันพูดได้แค่เพียงตอนนี้วัคซีน สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด วัคซีนคือสิ่งสำคัญที่ทำให้คนไทยรอดตาย สิ่งอื่นนอกจากนั้นไม่ต้องไปพูดถึง บอกได้แค่นี้ บอกได้ทั้งหมดหัวใจที่มีให้วัคซีนรีบเข้ามา เพื่อให้คนไทยนั้นได้ รอดตาย
ก็จบลงไปแล้วนะครับทุกคนนะครับกับวัคซีนคือสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้นะครับโควิดกำลังระบาดนะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากทุกวันมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากทุกวันนะครับคนที่เขาเสียชีวิตนะเขาอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องเป็นลูกนะครับของใครหลายๆคนนะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่รัฐบาลนะครับต้องเร่งสำคัญที่สุดในตอนนี้นะครับไม่ต้องคิดอย่างอื่นนะครับก็คือการเอาวัคซีนเข้ามาให้เร็วที่สุดนะครับพี่อันขอยกคำพูดของคุณหมอมนูนะครับคุณหมอมนูนะครับบอกว่าระบุไว้ว่าวัคซีนเป็นทางออกเดียวที่จะหยุดยั้งการแพร่ระบาดในประเทศไทยรัฐต้องเร่งจัดหาวัคซีนให้เร็วที่สุดรีบฉีดให้กับคนสูงอายุและกลุ่มเสี่ยง7โรคให้มากที่สุดคนไทยทุกคนต้องร่วมมือกันดูแลตัวเองให้ดีที่สุดไม่นำเชื้อไวรัสเข้าบ้านใส่หน้ากากอนามัยทุกคนเวลาออกนอกบ้านเว้นระยะหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดละเว้นการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นหมั่นล้างมือรีบจองคิวเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยด่วนก็พูดตรงๆนะครับว่าตอนนี้คนไทยนะครับรอฉีดวัคซีนเยอะมากนะครับแต่ว่าจำนวนวัคซีนไม่พอนะครับก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่รัฐและก็คนที่รับผิดชอบด้านนี้นะครับว่า คุณต้องเร่งหามาให้ได้มากกว่านี้นะครับก็ตอนนี้ก็มีข่าวดีใช่ไหมครับว่าญี่ปุ่นกับอเมริกาเขาบริจาคให้เรานะครับก็เราก็อาจจะแบบว่าอาจจะไปขอนะครับที่อื่นเข้ามาก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะไปเจรจานะครับอย่างที่อิสราเอลกับเกาหลีใต้นะครับว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับชั่วคราวว่าอิสราเอลเนี่ยวัคซีนเขาใกล้หมดก็ ไปให้เกาหลีใต้แต่พอเกาหลีใต้เขามีปุ๊บเขาก็คืนให้นะครับอาจจะเป็นขอความร่วมมืออย่างนี้นะครับกับบางประเทศก็ได้นะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยระบาดมากจริงนะครับเพราะอย่าลืมนะครับผู้เสียชีวิตอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นลูกของใครบางคนซึ่งแน่นอนครับมนุษย์เราไม่ได้เกิดมาจากต้นไผ่ทุกคนมีคนที่เขารักครับโอเคครับเดี๋ยวขอจบเพลงนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในเพลงหน้าครับ